สักสองสามทุ่มเนี่ยท่านท่านอธิบดีโทรมาว่า เอ่อได้พา หมอหยองไปโรงพยาบาล เพื่อไป มีอาการไม่ดีก็เขาตอบว่ามีอาการไม่ดีเขาเข้าโรงพยาบาลวันที่ วันที่เจ็ดนะฮะตอนแรกผมเรียกว่าผมแถลงวันที่หกวันที่เจ็ดจำจำผิดวันที่เจ็ด วันเสาร์ที่เจ็ดแล้วก็ ผมก็มาทราบเอาวัน ที่แปดแต่เช้าเพราะว่ามันดึกแล้วสามสี่ทุ่มแล้วที่ผมผม เขารายงานผมมาเขาเข้าพักผ่อนแล้ว แล้วก็ระหว่างนั้นก็ไม่ได้ติดตามอะไรเพราะว่าคิดว่าเป็นการเข้าโรงพยาบาล ท่านอธิบดีโทรมาคงไม่อยากรบกวนผมด้วย พอทราบว่าเสียชีวิตที่คืนวันที่เจ็ดเสียชีวิตที่เจ็ด ในขั้นต้นก็สอบถามว่าเรื่องเป็นมาอย่างไรก็ได้ทราบว่าห้าหกเนี่ยไม่สบายแล้วเอาแพทย์มาตรวจ ตรวจตรวจร่างกายมีพยาบาลให้ยารักษาโรคไปไปมีไข้ขึ้นอะไรขึ้นก็รายงาน อันนี้ผมไม่ทราบนะผมทราบตอนหลังที่เขาอธิบาย นะครับ วันที่เจ็ดเนี่ยปกติยามเวรยามก็จะตรวจก่อนนอนอยู่นะตรวจเพราะตรงนั้นมีพี่ผู้ต้องขังอยู่ห้าสี่ห้าคน ก็ตรวจมาก็ดูก็ดูแลอาการไม่ดีแล้วเห็นหายใจเห็นอะไรทำนองนี้พูดกับผม แล้วก็รีบรายงานผู้บัญชาอย่างว่าส่งลงมา ก็อย่างที่เล่าให้ฟังนะครับ ขั้นตอนก็วันที่แปดท่านงานผมทราบ เป็นเรื่องของเราก็เสียชีวิต ที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ แล้วก็ แจ้งตำรวจในพื้นที่ ตำรวจก็ไปแจ้งทางคณะกรรมการพิสูจน์ สี่ฝ่าย เมื่อวันที่แปด สี่ฝ่ายเพราะวันที่เจ็ดมันดึกแล้ว สี่ฝ่ายแล้วก็ชันสูตรพลิกศพก็มีอัยการ คลอง แพทย์แล้วก็